มากินใบมะกรูด สดก็แซ่บ
นี่จะทำเมนูนึ่งข้าวเหนียว หมกไก่ใส่เห็ดขอนสน บ่รู้ว่าไก่หรือว่าปลาแซลมอนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตล้างถ้วยจานก่อน เดี๋ยวทุกคนรอกินเลยแล้วกันเนาะ ของเราไม่เหลืออะไรแล้วนะ อันนี้คือผักอีตู่ มาเก็บเอาไว้อยากหมกใส่ผักอีตู่ โอ้ย น้องสิเอาจังใด หูดเอาเลย อันนี้มาจากบ้านพี่ชนนะทุกคน กินจนฮอดยามหนาว ไปเฮือนเรา เราก็เอาแบบใบให้อายอยู่ แต่ว่าด้วยความที่อายแกงเห็ดดุ ก็เลยหมด เอาแบบนี้เลย มันหมดแล้วเนาะ ไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้อายก็สิลกออกหมดเด้อจ้ะ พวกอันนี้นะ ตะไคร้ แล้วไว้ก่อนอาทิตย์หนึ่ง เฮ็ดความสะอาด กวาดใบมงใบไม้ให้มันสะอาดหมดพี่น้อง ให้มันกลับสภาพเก่านะคะ ปีหน้าก็อาจจะได้มาปลูกอีกครั้งหนึ่งเนาะ ได้ส่ำนี้แหละ พอให้มันหอม อ่ะ อันนี้ก็เด็ดเอาไปใส่เลย จบ หมดแล้ว <laughs> สองหนึ่งเหรอ หมดแล้วจ้ะ ใบกระเทียมนี่ ไป ไอ้ก็จะเอาเห็ดขอนสนเอามาต้มก่อนค่อยหมกนะคะ เสร็จแล้วหมกไก่ใส่เห็ดขอนสนแซ่บๆ จ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มากินหมกเห็ดขอนสนใส่ไก่แซ่บๆ ใส่ข้าวเบื่อไหม ก็แซ่บ เหนียวค่ะ เอาไปใส่ข่าแล้วจ้ะ หนังสือที่ไอเรียนเพิ่นว่า มันย่อยยาก มันบ่ได้มีพิษภัยดอก มันย่อยยาก แล้วไอเป็นคนระบบย่อยยาก ก็เลยบ่กิน ไก่สองน่องใหญ่ๆ เป็นโล่งๆ จังได๋บุ บ่มีผักมาเนี่ย นี่หมก ไผบ่แซ่บ ไอ้แซ่บแซ่บ เผ็ด ไก่เดียวกัน สิเว้าพื้นให้ฟัง แรกๆนะสิหมกใส่ปลาแซลมอน เสียดายปลาแซลมอน อยากเอาไว้กินดิบ ก็เลยหมกใส่ไก่ มีน่องไก่สอง ตอนที่ไปเก็บอะ เห็ดขอนสนอะ ดูเหมือนแก่ๆ แข็งๆ แต่เวลามาแกะนี่นุ่มๆ ขอนสนแซ่บเลย เสื้อตัวนี้เนาะ อ้ายซื้อตอนอ้ายอยู่ญี่ปุ่น บ่ได้ใส่นานเลย พี่น้องก็สิเห็นว่าอ้ายบ่ค่อยเอามาใส่ จนลืมไปละ จนลืมว่ามี ไปค้นตู้เห็น มันอยู่ในตู้พ่อใหญ่ ก็เลยเอามาใส่จ้ะ ขอนสนนี่ถือว่าเป็นเห็ดที่อร่อยนะ แต่ว่าต่างชาติเขาบ่เก็บกินเนี่ยพี่น้อง โดยส่วนมากต่างชาติเขาสิกินหยัง เห็ดผึ้งเด้อ เห็ดผึ้ง เห็ดเหลือง เห็ดดำ ทำหั่นแหละ ที่เห็นเขากินได้ แต่กับบางคนก็กินนั่นแหละ ก็คือเฮาเนี่ย ใบมะกรูดมาจากเฮือนพี่ชน อันนี้ก็มาจากเฮือนพี่ชน แซ่บ จ้ำน้อยๆ ช่วงนี้น้ำหนักบ่ลงเลย ตายเก็กเด็กอยู่ 59 กินข้าวเหนียวอะไร มากินใบมะกรูด สดก็แซ่บ ดิบก็แซ่บ เอ้า สดก็แซ่บ ดิบก็แซ่บ จังเลย ว่าสิเข้าไปร้านไทย ไปซื้อมะเขือเปราะ อยากกินตำตะไคร้ใส่มะเขือ คือสิแซ่บซั่นเด้ คุมื้อนี้เนาะ อ้ายก็สิลดอาหารลงแหน่จักหน่อยหั้นนะ อันนี้คือเต็มที่เลยเนี่ย ใช้เก็บนี่เต็มที่นะ นั่ง 10 นาทีก็นานนานพี่น้อง นี่เลย แต่ก่อนกินแป๊บเดียว เอ้า 10 นาทีละ อันนี้แบบ อื้อหือ ทำไมช้าจัง อีหลีอ้ายก็ปั้นบักใหญ่แล้วล่ะ ปั้นกินกับปลาแซลมอน รมควันหิวข้าวแฮงเนาะ อันนี้บ่าย 3 แล้วได้กินข้าวเนี่ย เป็นหยังคือกินข้าวบ่าย 3 อยากให้กินควบคู่กัน ตอนแลงจั่งได้บ่กินหั้นนะพี่น้อง เที่ยงแลงเลยแบบนี้ ก็เลยเลือกเวลานี้ ตอนแลงมากอะ เป็นกล้วย กล้วยนี่ก็ถือว่า อันนี้หลายอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยัง มันก็ย่อย แบบนี้นะ บางเทื่อก็กินต้มไข่แบบนี้ แต่ว่าการลดน้ำหนักของอ้ายก็บ่แม่นแบบลดแบบจริงจังเลยพี่น้อง กิน อยากกินหยังก็กิน แค่ลดคาบอาหารลงมา แล้วก็กินไว กินก่อน 6 โมงแลง ส่ำนั้นเลย กินพวกของหวานพวกหยังอ้ายกินหมด บ่ได้ลดปานนั้นอะนะ ถ้าหมกเป็นกระดาษฟอยล์ หรือหมกใส่ใบตองแฮ่งแซ่บกว่านี้ อันนี้มันหมกหม้อ มันสิหอมใบตอง มันสิหอมความไหม้มากกว่า นี่มันก็พอประทังชีวิตพี่น้อง พอให้เซาคึดฮอดเฮือนเฮา อาหารอีสานเฮาแซ่บ มื้อเช้านี้เฮ็ดอาหารให้พ่อใหญ่ อาหารไทยอะ แกงเขียวหวานอะ ก็ยังบ่ได้อยากเด้พี่น้อง ถ้าบ่อีหลีอีหลออีหลี อ้ายบ่ค่อยกินอาหารไทยนะ ถือว่าอร่อย ยังบ่หมดเด้ ยังมีอยู่ อิ่มแล้ว หากินหมานขนาด หากินแต่ไก่ ล้างถ้วย ล้างถ้วยมื้อนี้สามรอบนะคะ สามสี่รอบ แต่อ้ายรู้สึกว่าอ้ายมักการล้างถ้วยล้างจาน อ้ายรู้สึกว่ามันมีความสุขในความรู้สึกของอ้าย รู้สึกว่าอ้ายได้สัมผัส แล้วมันเป็นการที่แบบว่าอ้ายมักที่สุดคือการล้างถ้วยพี่น้อง ถูเฮือนถูซานนี่ก็บ่ปานใด แต่ล้างถ้วยนี่อ้ายรู้สึกว่า อ้าว คือมีความสุข แต่อ้ายก็ล้าง ล้าง คนนั่นคนนี้มาล้าง เฮามีความสุขในแบบแตกต่างกันไปแบบนี้นะ เนาะ บางเทื่อชีวิตมันก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างประเทศเนาะ ถ้าได้กินอาหารบ้านเฮา ได้คุยในครอบครัวเฮา ส่ำนี้มันก็มีความสุขละนะคะ อ้ายยอมใจคนที่เพิ่นอยู่ได้ 5 ปี 10 ปีบ่เมือเฮือนน่ะ เพิ่นเก่ง หรือว่าเพิ่นอาจสิ บ่มีไผทางไทยแล้วหรือเปล่า หรือว่าจั่งใดแบบนี้นะ คืออายเห็นคอมเมนต์ที่เพิ่นมาคอมเมนต์ว่า ป้าอยู่มา 20 ปีแล้ว กลับไทยก็ไม่รู้จะกลับหาใคร แฟนป้าก็ได้เสียแล้ว แต่ป้าก็ยังใช้ชีวิตอยู่นี่อยู่ เพราะว่าที่โน่นไม่มีบ้าน ไม่มีพี่น้องแล้ว อย่างแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะ การใช้ชีวิตของแต่ละคนในต่างประเทศมันก็แตกต่างกันไปเนาะ คืออายนี่ คือว่าละ ทุกอย่างผัดมันอยู่ประเทศไทยหมดอะนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย